สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊แป้งเป็ดพะโล้นะฮะ พิกัดตลาดคลองถมพระสมุทรเจดีย์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทางร้านนี่โห ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับของเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากี่อย่างนะครับ ร้านนี้ใหญ่มากนะครับ ก็
ช่วงปีใหม่นะครับ เราไม่ได้หยุดนะครับพ่อค้าแม่ค้าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ
ขาหมูนี่ก็ต้มหมูนี่นะฮะ
ช่วงปีใหม่นะครับ เราไม่ได้หยุดนะครับ เราไม่มีโครงการไปไหนนะครับ
ขาหมูมีราคา 50 80 100 บาทนะครับ
ตั้งใจมาขายของอย่างเดียวครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ
หัวหมูขีดละ20 บาทนะครับ
ปีใหม่นะครับ ไม่ว่า31 32 33นะครับ เราไม่หยุดนะครับ ยังมาขายของเหมือนเดิมครับ
มีขาหมูนะครับ อันนี้เป็นน้ำขาหมูนะฮะ ถุงนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
50 บาทนะฮะนี่ ก็ราคาเริ่มต้นที่50นะครับ มีเป็ดด้วยนะครับ มีหมูกรอบนะฮะ หมูกรอบขีดละ40นะฮะโลละ400 บาทนะครับ
สแกนนะคะ
หัวหมูนี่ขีดละ20เองนะฮะ โอ้ขายถูกมากครับ
เนื้อหนังนะคะ
ขาหมูขายดีนะตรงนี้ ทางร้านมาขายกี่วันครับทางร้าน
มาวันเดียวค่ะวันศุกร์
วันศุกร์วันเดียวนะฮะขาย
วันอังคาร
ครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ขายช่วงบ่าย 2 โมงถึง4 ทุ่ม
บ่าย 2 โมงถึง4 ทุ่มเลยนะโอ้โห เข้าแค่วันเดียวนะครับ วันอื่นมาขายที่ไหนครับ
พรุ่งนี้อยู่เพชรอารีค่ะ
เพชรอารี
เพชรอารีแพร่กษา
ท่ากษามาดูตรงไหนนะฮะ <laughs> ผมไม่
อยู่ฝั่งปากน้ำ
ปากน้ำใช่ไหมฮะอ๋อก็คือขายอยู่สมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็ต้องตามมาอุดหนุนกันนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะมีเป็ดย่าง หมูกรอบแล้วก็หมู
ครับ
แล้วก็ปากเป็ดทอด
มีปลาเป็ดทอดด้วย
จ้ะ
โอ้โห แค่นี้ก็ หลายอย่างแล้วนะครับนี่ อันนี้คากินะครับ มีขาหมู มีหัวหมูพะโล้นะครับ ก็ขีด20เองนะ
ใส่ผักดองไหมคะ
แต่ละวันนี้ลงขาหมูกี่ขาครับ
วันนี้ลง30ขา
30ขา อันนี้เฉพาะขาหมูนะฮะ
เฉพาะขาหมู
ครับไม่รวมอย่างอื่นนะฮะ
อย่างอื่นก็ หัวหมูก็8หัว
หัวหมู8หัว โอ้เป็ดแล้วครับ
เป็ดก็20ตัว
เป็ด20ตัวโอ้โห มีหมูกรอบด้วยนะฮะ
ก็วันนี้หมูกรอบน้อยเพราะว่า ไม่มีที่วางถ้าแต่ว่าพรุ่งนี้จะหมูกรอบประมาณ6ชิ้นอ่ะชิ้นละ 13 โล
โอ้ครับผม 6 ชิ้น ชิ้นละ13โลโอ้โห ยอมรับเลยฮะ ขายของอลังการมากร้านนี้ มาซื้อไปทานบ่อยไหมครับร้านนี้ เพิ่งมานะฮะ คุณพี่ก็ซื้อขาหมูไปนะครับเมื่อกี้ ครับ ก็ มาแค่วันศุกร์มาแค่วันศุกร์คนเดียวนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลิ้นหมูนะครับหูหมูนะครับ ลิ้นหมูหูหมูแล้วก็ อันนี้เป็นไส้นะครับ ไส้หมูนะฮะ นี่ครับหมูกรอบขีดละ40 บาทนะครับ อันนี้เป็นเครื่องในไก่นะฮะ
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลานะครับ60ไก่ครึ่งตัวนะครับ60 บาท เป็ดครึ่งตัว80นะครับ ก็จะมีไส้นะครับมีไส้อันนี้เป็ดนะครับ
น้ำใส่ไปกับเลือดเลยนะคะ
เป็ดวันนี้ลง20ตัวนะครับ นู่นนะครับทางด้านนู้นมีไข่มีอะไรด้วยนะฮะ มีปลายปีกครับ ปลายปีก มีคอเป็ดครับนะครับอันนี้คอเป็ด คอเป็ดนะครับ3 คอ 50นะครับคอเป็ด3 คอ 50 อ๋ออันนี้ไข่นะฮะ
นี่ไข่ค่ะ
ไข่นี้น่าจะเป็นไข่ไก่นะครับ
ไข่ไก่ค่ะไข่อ่อน
ครับไข่ไก่ครับแล้วก็ รังอ่อนนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้คุณพี่นี่ก็ซื้อไปเยอะเลยนะไข่นะครับ
<laughs> ก็เหมือนกับทานไข่ไก่แล้วค่ะ
ครับผม มาซื้อไปทานบ่อยไหมครับร้านนี้
ค่ะประจำซื้อประจำ
ซื้อประจำเลยนะฮะ นู่นครับ ไม่รู้ยาวกี่เมตรนะครับร้านนี้ ของเยอะมาก นะครับ อันนี้คอเป็ดครับ3 คอ50 บาทนะครับ นี่ไข่ครับ เฮียไข่นี่ขายไงครับเฮีย
อะไรครับ
ไข่นี่ขายไง ขีดละ20นะครับอ๋อ ได้ทั้งรังไข่เลยนะครับขีดละ20อันนี้ปลายปีก แล้วก็เป็นตูดเป็ดนะครับตูดเป็ด อันนี้เครื่องในครับเครื่องใน โอ้โดยรวมแล้วก็น่ารับประทานครับร้านนี้ อันนี้หมูกรอบนะครับหมูกรอบ
ผ่านเลยเนาะ
2 ขีดนะครับอันนี้2 ขีด
ได้
80 บาท
อะไรก็ออกมาแจ้ง
ลูกค้ามารุมนะครับตอนนี้
พี่รับอะไรสั่งเลยครับ
เนี่ยครับบรรยากาศหน้าร้านนะฮะ น้ำนี่เดือดเลยครับ ร้อนมากครับ น้ำขาหมูนะ ขาหมูพะโล้นะครับ ทางร้านนี้ก็มีคนละครึ่งด้วยนะ อันนี้คะน้านะลวกไปครับ คะน้าก็ลวกไปก่อนนะครับ สั่งได้เลยนะครับเนื้อหนังหรือเนื้อล้วนนะครับ
ผักดองใส่ไหมคะ
มีคะน้ากับผักดองนะครับเป็นประกาศนะครับ สามารถสั่งได้นะ
เอาเนื้อหนังนะคะ
ไส้นะครับ
ไส้อย่างเดียวนะคะ
ไส้อย่างเดียว
50เนาะ
ไส้ก็50 60 50 80 100เหมือนกันนะครับ สามราคา
ใส่ผักดองไหมคะ
ใส่
เอาเลยคะไปด้วยกันเนาะ ใส่ผักดองไหมคะ เอาไหมไม่เอานะ
เอาไปปีกไก่เหรอ
อันไก่
ขาหมู
อันนี้4 4 16 160 บาทจ้ะ
เนี่ยกิน กินไม่ได้ใช่ไหมไม่ต้องซื้อไป มันมีน่องแล้วมันจะกินกัน เอานี่ดีกว่า เนี่ย
สแกนนะคะ
เอาขาหมูให้50
จ้า
อันนี้เอาไก่กัน
โอ้ขายดีทุกอย่างครับนู่นครับทางด้านนู้นนะครับ พวกเครื่องในเป็ดนะครับ หมูกรอบนะครับ
ขาหมูด้วยนะขาหมูถุงนึงนะ
ทางด้านนี้ขาหมูนะครับ
เอาไก่ตรงนู้นลูกเอาหนูไหมลูก
หมูดีกว่า
ไม่เอาไก่
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ไม่เคยทำงานเลยค่ะจบมาก็ขายของเลย
โอ้
ขาหมูแล้วไม่มีตังค์
แสดงว่าหลายปีแล้วนะครับเนี่ย
จ้ะ20 ปีละ
ครับโอ้โห20 ปีแล้วนะครับมาขาย
150 บาท
ขาหมูนะ
ใส่ผักดองหน่อยเนาะ
อันนี้ใส่น้ำแกง น้ำแกงเลยนะ ขายยืดเหรอ
ลูกค้านี่เหนียวแน่นมากครับ เต็มเลยนะครับลูกค้า
50 บาท เป็น200ค่ะเอาปีก50อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นเนื้อไก่60 บาทค่ะ
อันนี้ดีกว่า นี่แล้วไก่เจียวนะ
ไก่ก็มีนะ เป็นไก่ต้มน้ำปลานะครับ เป็นกล่องเลยนะครับไปสับเอานะครับ นี่ครับ ลูกค้าเต็มร้านเต็มหน้าร้านเลยนะครับ ช่วงเย็นนะลูกค้าเยอะร้านนี้นะครับ
ใส่ผักดองไหมคะ
รอเดี๋ยว ตักบ้างเถอะ
ก็อยู่ที่ทำเลด้วยนะครับการค้าขายนะครับแต่ที่นี่ยอมรับครับคนเยอะจริงๆครับ
เอาหนังได้ไหมคะ
ไม่เอา
เอาแต่เนื้อนะคะ
ครับสั่งได้เลยครับเนื้ออย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
วันอังคารวันศุกร์นะครับ หรือว่า